สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีนะครับเช้านี้มาให้อาหารปลาแต่เช้าเลย หลังจากฝนตกเมื่อคืนนี้นะครับ 2-3 เที่ยว น้ำก็ใสขึ้นน้ำสูงขึ้นนะครับในวันนี้ แต่ปลาผมก็กินอาหารเหมือนเดิมนะครับ ดูครับ ดูปลาดุกผม อาทิตย์หน้ามีได้ป่นครับ <laughs> เราเลี้ยงไว้กินนะครับเราก็กิน โตใหญ่อยู่ได้พี่น้องไง ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นครับ นี่ก็พิษหูพิษตาคือกันไม่กินอาหารเก่งเอา ครับผมให้เม็ดกลาง เม็ดกลางกิน น้ำมันเปลี่ยนถ่ายอยู่เรื่อยออกซิเจนก็สูงครับมันก็เลยโตไว จริงๆมันเป็นน้ำนิ่งนะครับแต่ว่าฝนมันตกดุ อีกอย่างปลามันก็ลอยไปลอยมาเนาะ ไม่เหมือนตรงปลาสลิดน้ำมันจะขุ่นมันบ่คอย ลอยไปลอยมามันบ่สร้างออกซิเจนให้เจ้าของ พวกปลาดุกปลานิลนี่มันลอยไปลอยมา สร้างออกซิเจนได้ ตอนผมเป็นเด็กเนี่ยผมใช้วิธีการเคาะ กระติกน้ำนะครับกระปุกน้ำปุ้ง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  มันก็จะมาผมเลี้ยงตอนผมเป็นเด็กประถม ปลาดุก ส่งซิกมันก็มา อิ่มไปเถอะเฟิร์นนะ ลอยโตขึ้นมาแล้ว ดูทรงเหมือนจะอิ่มแล้วครับผม เดี๋ยวมาให้ข้างนอกครับ นี่ข้างนอกก็รอกินอยู่ เอา เอา ปลาตะเพียนไม่มาครับตรงนี้ไม่มาวันนี้ ไม่เข้าน่าจะอยู่ด้านหลังครับ <coughs> มีแต่ปลาดุก ปลาดุกตัวอ้วนๆนะครับเพื่อนๆ แต่ไม่ได้อ้วนมากนะครับ อ้วนมากแล้วก็มีแต่ไขมันก็บ่อร่อย เราก็ควบคุมอาหารมันประมาณนี้นะครับ ให้วันละขันนะครับ รอบบ่อเลย ให้มันได้แหวกว่าย ให้มันได้หากินหญ้ากินหยังไปนำ มันจั่งบ่อ้วนแฮง เอาละครับ ขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังนะครับ สำหรับปลาดุกวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ร่ำรวยสุขกายสบายใจนะครับทุกคน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ